สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ เลนส์ hood นะครับสำหรับ เลนส์ RF 75-300 นะครับเป็นเลนส์ที่เพิ่งออกมาใหม่ราคาไม่แพงนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับพัฒนามาจาก 75-300 ตัวที่เป็น EF นะมันแค่เปลี่ยนเมาส์ให้เป็น RF อะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็เลยไปดูเพราะว่าผมก็เลยมีเลนส์ hood อยู่มันเป็น เลนส์ hood ที่ใช้กับตัว ไซส์ประมาณหน้าประมาณ5หน้าเลนส์ประมาณ58มิลนะครับของไอตัว IS 55250นะแล้วก็ 75300ผมก็เคยมีมาก่อนนะผมก็เลยมี hood พวกนี้อยู่ นะครับแต่ตัวเก่าที่เป็น EF แบบผม ให้เขาไปนานแล้วตัวนี้นะครับ ก็ตัวที่แนะนำผมลองดูก็คือเป็นตัว EW 60C นะครับนะเป็นตัวเทียบนะพวกนี้ผมไม่เคยซื้อของแท้นะครับ ไปหาตามมาไอ อะไรนะตาม เน็ตนะครับมีขายอยู่ตัวนี้นะครับมา หมุน ตัวนี้เลยจะน่ารำคาญหนึ่งตัวไอเนี่ยมันชอบหมุนตามปั๊บ เรียบร้อยนะครับก็ใส่ได้พอดีเลยนะ EW 60C นะครับ ตัวนี้ซื้อมานานแล้วนะ ก็ตั้งแต่สมัยที่มันมีไอตัวพวกนี้อยู่นะ55250 IS 2ป่ะนะจำไม่ได้เหมือนกันนะครับตั้งแต่สมัยนู้นแล้วก็ EF 75-300เนี่ยมันก็ใส่กันได้เรียบร้อยนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่อยากไม่หานะครับจะมีรุ่นหนึ่งก็คือไอ้รุ่นนี้ก็จะถูกกว่านิดนึง จะเป็นแบบที่เป็นเกลียวนะครับตัวนี้ไม่ใช่ hood เฉพาะรุ่นนะมันจะเป็น hood เกลียว ก็คือใส่หน้าใส่คล้ายๆเหมือนฟิลเตอร์นะครับถ้าเกลียวเท่าไหร่แล้วก็ไปหามานะ ก็ใส่เข้าไปมันก็จะหมุนเกลียวเข้าไปเลยนะครับ ถ้า58มันก็เหมือนหมุนเข้าไปเหมือนฟิลเตอร์นะครับนะ ก็ประมาณนี้นะหมุนเข้าไปอันนี้ผมไม่หมุนสุดนะหมุนแค่ให้ลองดูเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับตัวนี้ก็จะไม่ติดขอบอะไรเพราะว่ามันเป็นเลนส์ tele อยู่แล้วหาคุ้นง่ายถ้าเป็นเลนส์ที่เป็นวายต้องระวังนิดนึงบางทีอ่ะมันจะติดถ้าไม่เอาตรงรุ่นมันอ่ะมันจะติดขอบพวกนี้เป็นของเทียบหมดนะครับนะไม่ใช่ของแท้นะแต่ก็ใส่กันได้นะครับผมแนะนำทุกคนนะครับให้พยายามใส่ hood ไว้ นะเพราะว่าถ้าเกิดมันไปกระลนตัว เลนส์มันไปกระแทกอะไรมันช่วยป้องกันได้นะครับนะผมว่าดีกว่าฟิลเตอร์นะผมปกติผมจะเป็นคนไม่ใส่ฟิลเตอร์นะครับ ผมจะเป็นคนไม่ใส่ฟิลเตอร์สำหรับเลนส์ที่ราคาไม่แพง ไม่เกินหมื่นเนี่ยปกติผมจะไม่ซื้อฟิลเตอร์ใส่เพราะว่ามันจะมีผลต่อแสงนะผมเคยเจอก็คือมันที่มันมีฟงมี flare มีฟุ้งอะไรเข้ามานะครับ ถอดฟิลเตอร์แล้วหายเลยลองไปดูนะครับถ้าฟิลเตอร์ราคาถูกถ้าเป็นฟิลเตอร์เนี่ยถ้าแนะนำก็เป็นฟิลเตอร์แพงๆไปเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่พวกนั้นผมก็จะใช้กับกล้องที่ราคาสูงนิดไอเลนส์ที่ราคาสูงนิดนึงอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ